คลิปนี้เตรียมส่งมอบ Yaris ห้า ประตูนะครับ เป็นเกรดรุ่นพรีเมียมนะฮะ สีดำนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ คันนี้เป็นของน้องเปรมนะฮะ เดี๋ยวออกรถประมาณช่วงบ่ายนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นเบื้องต้นกันหน่อยว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ก็ที่สำคัญครับ คันนี้ใช้เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก ปีด้วยครับ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆติดตามกันนะครับ มาเดี๋ยววันนี้ส่งมอบเป็นตัว ห้า ประตูกันบ้างนะฮะสำหรับคันนี้เป็นเกรดรุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้เป็นสีดำนะครับ เบื้องต้นแบบที่เห็นอยู่คือยังไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ เผื่อว่าใครอยากได้รถเอาไว้ใช้งานในเมืองนะฮะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ ด้านหน้าฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีกล้องมองรอบคันให้เรียบร้อย รูปทรงของตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแบบจากโรงงานยังไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวลูกค้ามารับรถวันนี้นะครับ ก็คือช่วงบ่ายนะครับ ออกรถน่าจะอยู่สักประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะฮะ เป็นลูกค้าจากออนไลน์นะครับ ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยหมดแล้ว ขีดกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ มีกล้องมองรอบคันให้พร้อมนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อย ใครมองหารถยนต์ไว้ใช้งานในเมืองนะครับ แบบกระทัดรัดหน่อยนะฮะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ออปชันมีให้ครบนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนออกนอกเลน การแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ Blind Spot Monitor ก็มีให้พร้อมนะครับ หรือว่าตัวเตือนจุดอับสายตานั่นเอง เดี๋ยวดูหน้าจอกันหน่อยนะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่ให้ด้านขวา หน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ แผงหน้าปัดนะครับของตัวปรับอากาศ ก็จะสวยงามประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าจอกันนิดนึงนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ เปิดเป็นแบบเบราว์เซอร์ได้ด้วยนะครับ แชร์ Wi-Fi นะฮะ ก็ลองปรับเล่นดูนะครับ ใครสนใจเป็นรุ่นนี้อยู่นะฮะ สามารถเข้ามาดูรถที่โชว์รูมกันได้ กระจกมองหลังตัดแสงให้เป็นแบบออโต้นะครับ เกียร์ฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีส้มนะฮะ เกรดรุ่นพรีเมียม เบาะเนี่ยดูแล้วมีความพรีเมียมมากๆนะครับ ภายในเป็นแบบโทนดำทั้งหมดนะฮะ กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เกรดรุ่นนี้ ออปชั่นครบนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษกันอยู่ ใครอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่สามารถทักมาคุยกันได้นะฮะ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ